สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ชะนีเล่นเกมจะมาแนะนำเกมน่ารักน่ารักจากค่าย PG Slot เกมนี้นะมีชื่อว่า Bikini Paradise นะจ๊ะสำหรับหนุ่มๆที่เห็นภาพหน้าปกและอยากจะกดเข้าไปก็อย่ารอช้า กดเข้าไปกันเลยจ้า มาสำหรับเกมนี้นะจ๊ะเราจะเริ่มทุนกันที่ หมื่น bet เริ่มที่ตาละสิบก่อนเนาะเห็นภาพกราฟิกแล้วก็ขนลุกไปหมดเลยชะนีที่ใส่บิกินี่นั้นก็คือวายนะจ๊ะภาวนาให้มันแตกเต็มหน้าวายเรียงกันเต็มหน้าเลยเราจะได้เงินปังๆกันไปเนาะสำหรับตานี้เราก็จะเล่นแตกกันเบาๆไปก่อนนะจ๊ะมาถึงก็ scatter เลยงงมากเล่นไม่ถึงหนึ่งนาทีหมุนฟรีแปดครั้งโอ้เอาสิมาเกมนี้เป็นยังไง เล่นแป๊บเดียว scatter เข้าเลย คุ้มเนาะมาจ้าคูณสองคูณห้าได้เท่าไหร่ดีหนึ่งร้อยก็เก๋อยู่นะ โอ้ยยังไงแตกเต็มหน้าคูณแปดไปเลยจ้าสำหรับรางวัลของเรานะจ๊ะ จะได้เท่าไหร่มันลุ้นกันเลย เมกะก็ขึ้นแล้ว ยังไงดีล่ะ ต่อเนื่องกันไปเลยเนาะไม่หยุดเด้ง โอ้ยซุปเปอร์ก็มา ตอนนี้นี่กำไรเหลือๆแล้วนั้นเนี่ย มาดูกันว่าเราจะได้กลับไปเท่าไหร่ดี เก้าร้อยเจ็ดสิบหก เก๋กูดไม่ขี้เหร่นะจ๊ะ ยังไงต่อดีเหลือหมุนฟรีอีกสองครั้ง อ๋อ คูณสอง แปดการหมุนฟรีวันนี้เราหอบเงินกลับไปที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด นะจ๊ะสำหรับเกมนี้แตกง่ายแตกดี Bikini Paradise ได้แล้วเลิกตามคอนเซปต์นะจ๊ะ บ๊ายบาย